ไม่พูดเยอะนะคะ ประทัดล้วนไม่พูดเยอะ โอ้ผักกาดมาแล้ว เรียบร้อย10อะเป็นไปได้ไง เป็นไปแล้วค่ะนะคะ super mega win เอาละค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วค่ะเช่นเคยวันนี้จะเจอกัน PG Slot Wallet ค่ะ PG Slot แตกง่ายค่ะวันนี้ปั่นให้ดูปั่นให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้เกมเป็น Piggy Gold นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปที่วันนี้ทุน 3,000 บาทนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะกดเป็น auto เลยนะคะ ยังไงคุณผู้ชม โอเคปะเทอร์โบนะคะ80 ครั้งไปเริ่มนะคะ ไปเลยคุณผู้ชมอะไรก็ได้ที่เหมือนกันคุณผู้ชม3ดอกคือได้เลยนะคะแล้วก็มีตัวฟรี ตัว Y ฟรีนี่หมูได้ฟรีนะคะ360 บาทนะคะ ยังไงคุณผู้ชม bet 120เลยจบๆนะคะ360นะคะไปไวมากค่ะวันนี้ นะคะ ต่อเลยพี่สาว ยังไง อ้าวยังไงพี่สาว เงียบเลยคุณผู้ชมโอ้โหยังไงเนี่ย มีประทัดมีโอเคประทัดมาละ360นะคะ พอได้ประทัดมาอยู่นะคะ แล้วก็ไปที่ อะไรต่อ โอเคประทัดมาอีกละ โอ้โหเสียดายมากคูณ2นะคะคูณ2ไม่ได้ โอ้โหเครดิตกูเหลือน้อยแล้วอีดอก 1,700 ละ นะคะ เป็น120ไม่หวั่นค่ะคุณผู้ชม สู้ต่ออยู่แล้ว ประทัดนั้นเลยไม่งั้นได้เยอะกว่านี้นะคะ360 บาทนะคะไม่งั้นได้เยอะกว่านี้นะคะ360อีกแล้ว ยังไงประทัดโอ้โหไม่ถ้วยทองมาทำไมก่อน งง คูณ2เลยไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ยังไงพี่สาว โอ้โหประทัดอีกแล้ว ประทัดทั้งนั้นประทัดล้วนๆค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ยังไง โอ้เป็นไปได้ไงเนี่ยวันนี้โอเคประทัด360เป็นไปได้ไงวันนี้ก็คือไม่เข้าเลย เป็นไปได้เส้นใด ขอเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นเบ็ด100ก่อนนะคะ9ครั้งสุดท้ายวัดดวงไปเลยเพราะมีเครดิตมี900ไง100ก็คือ7 9 9ครั้งก็ครบ900 เหลือ600แล้วคุณผู้ชมโอเค800มาเป็น 1,200 โชคดีมากประทัด3ดอกเรียงกันเหมือนกันนี่อีกแล้ว300 300อีกแล้ว300อีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โหเสียดายคูณ2มากค่ะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเอามา300ก่อนนะจ๊ะ เครดิต300อีกแล้วโอเค คุณผู้ชมเหมือนเบ็ดละ100มันจะเข้ามากกว่านะ ลองดู นะจ๊ะ ยังไง โอ้โหนี่ ก็โอ้โห500เลิศ ยังไง300มาอีกแล้ว นะคะได้500เมื่อกี้มันก็ปังอยู่นะ ถ้าได้สักโอ้โหเสียดายฮะคูณ5ค่ะคุณผู้ชม เสียดายมากเมื่อกี้300ค่ะประทัด จะไม่ได้อย่างอื่นเลยเหรอจะได้กับประทัดอย่างเดียวเหรอจะได้แค่ประทัดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะโอ้โหผักกาดเสียดายมากโอ้โหยังไงผักกาดเสียดายมากนะคะคุณผู้ชม อ่ะ เปลี่ยนเบ็ดขยับหน่อยไม่ดีกว่าโอเคยังเป็น100เหมือนเดิมดีกว่านะคะ80ครั้งไปเริ่ม นะคะ ยังไง ยังไงโอ้โหไม่ได้เลยคุณผู้ชม วันนี้ ยังไง มาละ ประทัดอีกแล้วนะคะ900หมายถึงเครดิตนะ900เมื่อกี้ได้300ยังไง คุณผู้ชม โอ้โหวันนี้มันไม่ค่อยปังไม่ค่อยอะไรเลยอะเนาะ ไม่ได้อีกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห ประทัดใหม่ละ คลิปนี้ประทัดล้วนจบ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะนะคะประทัดล้วนไม่พูดเยอะ โอ้ผักกาดมาแล้วเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมโอ้โห สุดท้ายนะคะเข้าไปแล้วจ้ะ คูณ10ไปเลยพี่สาวโอ้โหปังมากอะไรปังปังนี้ เมกวินค่ะ 2,400 2,600ค่ะ 2,800โอ้โหคุณผู้ชมคูณ10นะคะผักกาดคูณ10อ่ะเป็นไปได้ไงเป็นไปแล้วค่ะนะคะ super mega win ค่ะ 15,000 ค่ะ 15,000 บาทโอ้โหคุณผู้ชม ทุกคนไม่ธรรมดามากเลยนะคะ 15,000 ค่ะโอ้โหมาแล้วมาแล้วของจริงค่ะหลังจากไม่ได้มานานนะคะ ไปต่อค่ะประทัดมาอีก300ต้องรอเข้าจังหวะดีๆคุณผู้ชมเห็นไหมคูณ10เลยนะคะถ้ารอเข้าจังหวะดีๆปุ๊บ ทันทีเลยผักกาดเลยคูณ10ไปเลยพี่สาวก็ยังไงก็ 15,000 ไงคะต้องรอจังหวะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อจ้าเป็นเบ็ดที่ลดลงอีกแล้วเหมือนเดิมจ้าเช่นเคยเนาะ เบ็ด10 บาทอยู่ดีนะคะ แล้วก็มาที่เท่าไหร่80 ครั้งพอ50แล้วกันไปเริ่ม ก็จะเป็น500 บาทวัดดวง นะคะ ถ้าบัตรหมด50 ครั้ง อู้คูณ2เสียดายมากผักกาดอีกแล้วเจ้าเดิมอีกแล้วนะคะ ยังไงคุณผู้ชม ไปต่อเลยไปต่อเลยพี่สาว ไม่ไหว แบบนี้โอ้โหโอเคคุยกันรู้เรื่องหน่อยนะครับ big win อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม big win อีกแล้วค่ะโอ้โหประทัด3ดอกแล้วตัวฟรีโอเค100 บาทก็ลงไป10 บาทได้100โอเคอยู่นะ โอ้โหถือว่าปังถ้า bet 100นะเรียบร้อยเลยเศรษฐีหนึ่งนะคะเตรียมถอนแบบรัวๆไป กันต่อโอเคประทัดมายั่วอีกแล้วประทัดมาอีกแล้วโอเค ผักกาดมาทำไมก่อนงงโอเค30 บาทมาก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เครดิต 15,000 ค่ะลงทุนไป 3,000 บาทนะจ๊ะ ก็บวกที่ 12,000 นะคะ ยังคงไปต่อโอ้โหเสียดายมากเมื่อกี้นี้ ถ้าตัวฟรีลงมานะเรียบร้อยตัวรูปหมูลงมาเรียบร้อยโอเคประทัดมาก่อนจ้ะ ไปกันต่อไปกันต่อคุณผู้ชม โอ้โหประทัดมาอีกแล้วโอ้โหตัวทองมาทำไมคูณ2ทำไมไม่มา คูณ2อยู่ข้างบนแท้ๆไม่ไหลลงมางง อ้าวยังไปต่อนะคะโอ้โหยังมีทุนล้นเหลือค่ะไป นี่โอ้โหคุณผู้ชมมันเลยนะคะคุณผู้ชมโอ้โห ประทัดมาอีกแล้วนะคะโอ้โหคุณผู้ชมตัวฟรีไม่ลงมาเลยเป็นอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หมูทองมาทำไม งง เงียบเลยอีสัตว์8ครั้งสุดท้ายไป นะคะ โอเคไปต่อ ไปต่อค่ะ มาเลยผักกาดมาเลยเอ้ยคูณ2คุณผู้ชมเสียดายมากสุดใจเลยนะคะ โอ้โห big win แล้วค่ะโอ้โหเรียบร้อยค่ะหันไปแป๊บเดียวคุณผู้ชมโอ้โหไม่ทันได้หยุดพูดนะคะ big win ไปเลย100 บาท bet 10 บาทเรียบร้อยแล้ว ประทัด3ดอกอะตัวฟรีอันหนึ่งอะได้ไง เอามาดอกสุดท้าย ปาดโอ้โหกูนึกว่าจะได้คูณ2อีดอกทอง โอเคคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะคะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ กำไรที่ 12,000 แล้วนะคะต้องลากันไปก่อนค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ PG Slot Wallet ค่ะ PG Slot แตกง่ายนะคะใครอยากเล่นก็กดลิงก์ได้เลยนะจ๊ะด้านล่างนี้นะคะมีลิงก์อยู่กดเข้ามาได้เลยจ้ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะจะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย